สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyota Fortuner เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับเลือกใช้เป็นโช้คอัพ YSS E Series นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนุ่มนวลนะครับของทางบ้าน YSS E Series ในสายที่ comfort มากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับต้องการใช้งานรถยนต์นะครับอยากได้ช่วงล่างแบบนุ่มนวลหนึบนะครับใช้งานในชีวิตประจำวัน เดินทางไกลบ้างนะครับนี่เลยใช้เป็นตัวนี้ YSS E Series นะครับตัวกระบอกนะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับทำให้ระบายความร้อนได้รวดเร็วนะครับน้ำหนักเบานะครับใช้งานต่อเนื่องยาวนานนะครับระบบการทำงานเป็น monotube ตอบสนองกระชับฉับไวมากๆนะครับลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายได้นะครับเข้าโค้งมั่นคงมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านนี้นะครับนัดหมายเข้ารับบริการเข้ามานะครับมีของมีคิวเข้ารับบริการได้เลยนะครับติดตั้ง set up และตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์ Toyota Fortuner อยู่จะเป็นรุ่นไหนปีไหนนะครับหรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับอยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับใช้ YSS แบบนี้บริการครบๆแบบนี้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับโทร 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ